เดี๋ยวเราทำเลยนะคะ เอาขาส้มก่อนเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเทลงที่พื้น เอ้ย ที่โต๊ะเนาะ แล้วก็ ขยะมันจะได้หลุดด้วยค่ะ เผื่อพรุ่งนี้จะได้ขายนะคะ ก็จะได้สะอาดไปเลยเนาะ เนี่ย มันมีขยะแบบเนี้ย มันก็คือใบสนนะคะ คล้ายๆเข็มอะเราต้องเอาออกเนี้ยค่ะ เทลงมามันก็จะได้หลุดเงี้ยเนาะ แล้วก็ หยิบใส่ในตะกร้าสีน้ำเงินเลยค่ะ เผื่อพรุ่งนี้ได้ขายนะคะ อุ้ย อันนี้ อันนี้มีมุมเน่าค่ะ ตัดออก ทำอย่างเร็วนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังดี พอดีมีพี่น้องถามมาเนาะเรื่อง เอ่อ เรื่องนึงนะคะ อยากจะให้เล่าให้ฟังว่างั้น ว่ามา โอ้ย ทาก มาอยู่สวีเดนได้ยังไงว่างั้น เอาเป็นว่าเออเล่าเรื่องนี้ก็ได้เนาะ มาอยู่สวีเดนได้ยังไงนะคะ เอ่อ เล่าไปทำไปอย่างเร็วนะคะ เพราะว่า จะให้เสร็จก่อนมืดค่ะ เรื่องของเรื่อง ก็คือ เอ่อ การที่มาอยู่สวีเดน ของหมวงนี่ก็ไม่แตกต่างจากพี่น้องส่วนมากนะคะ ก็คือว่า ย้ายมาอยู่กับ แฟนที่นี่นะคะ อดีตสามีเนาะ ตอนนี้อยู่กับคุณพอทิก มาได้ประมาณ สิบ ปีหรือ สิบเอ็ด ปี แต่ว่าอดีตสามีที่มาอยู่ด้วยแรกสุดนี่ เมื่อประมาณ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนาะ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นี่แหละ ไม่แน่ใจนะคะ ปี สองพันสี่ เนาะ สองพันสี่ นะคะมา แต่ก็ ลองนับเอาเองนะคะ ตอนนี้สมองรวนค่อนข้างรวนค่ะ เพราะว่า เร่งรีบกลัวมืด ก็ ตอนนั้นเนี่ย คือ กำลังเบื่อกับชีวิตตัวเองที่เมืองไทย ชีวิตไร้แก่นสาร เอ่อ งานก็ไม่มีงานทำ กลับมาอาศัยอยู่กับแม่ แล้วก็ ตอนนั้นอะตอนที่มาอยู่กับแม่นี่ก็คือ เออ อันนี้เปื่อย แม่ก็ให้ตังไปเรียน ที่ราชภัฏนะคะ ศึกษาผู้ใหญ่ สมัยนั้นเขาเรียกกสบป ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังเรียกกสบป อยู่หรือเปล่านะคะ ก็เรียนกสบป แล้วก็ วันว่างๆ บางทีก็ไปช่วย อาเฝ้าร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ สมัยนั้นร้านอินเทอร์เน็ต ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ตน่ะ มันกำลังบูมเนาะ อาเขาก็เปิดร้านอินเทอร์เน็ต บางครั้งเขาก็ให้ไปเฝ้าให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแชทค่ะ แทนที่จะนั่งเบื่อๆ ก็แชท แชทคุยกับหนุ่มฝรั่งนะคะ หลากหลายประเทศเลย มันมีโปรแกรมแชทอยู่โปรแกรมหนึ่งสมัยนั้นชื่อว่า ไอ ซี คิว ก็แชท ใน Yahoo ก็แชทเหมือนกัน แชทหลายที่ <laughs> แต่ว่าเจอเจออดีตสามีก็คือพ่อของโยนาธานนะคะ ในนั้นแหละในเว็บนั้นแหละ ไอ ซี คิว ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ แล้วก็ เออ อันนี้ อันนี้เปื่อยทิ้งไปเลยเดี๋ยวเผลอ เดี๋ยวเผลอเก็บมาอีก หลังจากนั้นก็คุยกันแชทกันคุยโทรศัพท์มั่งแชทอินเทอร์เน็ตมั่งไปอยู่ ไปอยู่นานค่ะ ไปอยู่เป็นครึ่งครึ่งปีนู่นละมั้งแชทอยู่เป็นแชทหรือคุยกันเนี่ยประมาณครึ่งปีไม่แน่ใจนะ โอ้โห ดอกนี้อลังการมากที่สุดชนะเลิศวันนี้ เขาก็ไปหานะคะ เดือนธันวาคิดว่านะ เขาก็พาลูกสาวไปด้วย ไปพักร้อนของเขาอะนะ แต่ว่าเป็นธันวาจะได้ไม่ร้อนเกินสำหรับเขาอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาก็เขาก็กลับมาสวีเดน แล้วเราก็แชทกันต่อคุยกันต่อ จนถึงมิถุนาเนาะก็คือจำปีไม่ได้แล้วนะคะ ว่าปีไหนเป็นปีไหน ถึงมิถุนาก็ก็มาหาเขาเนาะเออแล้วพอหลังจากนั้นก็กลับไปเมืองไทย ไปเรียนกสปปให้จบ เพราะว่าแม่อุตส่าห์ให้ตังมาเรียนแล้วก็อยากจะเรียนให้จบเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ว่าจะได้งานทำหรือไม่ หรือว่าจะย้ายมาอยู่สวีเดนก็ก็อยากจะเรียนให้มันจบให้มันได้วุฒิก็เรียนกสปปจนจบ แล้วก็มาค่ะ เอ่อ มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีสองพันสี่ แต่ว่า แต่ว่าเนื่องจากว่ามัน มันเหมือนกับว่าคือคนเราชีวิตคู่เนาะ บางทีเราก็เจอคนที่กว่าคนที่ไม่ใช่อย่างเงี้ย อ่ะ มันไปกันไม่ได้ นิสัยมันไปกันไม่ได้ คือความรักอย่างเดียวนี่มันไม่สามารถทำให้คนสองคนอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตได้ มันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ ตัวเองนี่แหละเป็นคน โอ้ย เน่าอะ เป็นคน เอ่อ จบชีวิตคู่ แล้วก็ออกมาก็ชีวิตก็ไร้แก่นสารอยู่พักหนึ่ง คือ หาเดท หาเดทอะ เดท เดทกับฝรั่งนี่แหละ แต่ว่าไม่เจอคนที่ใช่ จนกระทั่งมาเจอคุณพอทริก ตอนนั้นก็แชทหลายคนเลย แชทเป็นโปรแกรมแชทของที่นี่ละ สวีเดน มีแต่คนสวีเดน เอ่ แชทหลายคนค่ะ โปรแกรมนั้น แอปแชทอันนั้นมีชื่อว่าอะไรนะ เอียคอนทักหรือเปล่าไม่แน่ใจ แชทหลายคน พอติก คุณพอติกก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็ ตัดสินใจไปคบกับอีกคนนึงนะ คนทางไกล เพราะว่ารุ่น รุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะไปหาคนนั้น ก็คือเลิกกับคุณพอติกนะ ไม่ได้ ก็ไม่เชิงว่าเลิกหรอก เพราะยังไม่ทันได้คบกันเลย <laughs> คุยกันแต่ใน ในอินเทอร์เน็ต ก็บอกเขาว่าฉันจะไปหาเพื่อนนะ เขาก็เลยถามว่าเพื่อนแบบไหน เพื่อนพิเศษหรือเพื่อนธรรมดา เราก็บอกเออเพื่อนไม่ใช่เพื่อนธรรมดา เพื่อนพิเศษหน่อยนึงว่างั้น เขาก็เลยบอกว่าเออ ถ้างั้นเธอก็ เธอก็ไป ไป ไปคบเขาก็ได้ ฉันไม่อยากจะแบ่งแฟนกับใครว่างั้น ก็เลย เราก็เลยเลิกติดต่อกันไปนะคะ ผ่านไป เออ แต่เขาก่อนที่จะเลิกติดต่อกันเขา คุณพอทิกก็บอกว่า เดี๋ยวถ้าวันไหนเธอเป็นโสดอีก เธอก็กลับมาหาฉันอีกนะ ว่างั้น หกปี เอ้ย หกปีว่าหกเดือนผ่านไปประมาณนะคะ ประมาณหกเดือนผ่านไป เราก็ไปกับคนคนนั้นไม่ได้ เพราะว่าระยะทางมันไกล เขาอยากให้เราย้ายไป แต่เรามีลูก เราไม่ ไม่อาจสละลูกได้ ก็เลย เออ เลิกกับเขาไป แล้วก็กลับมาหาคุณพอทิกอีก <laughs> กลับมาตายรัง กลับมาก็คือยังไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยนะ กับคุณพอทิกเนี่ย กลับมาก็เข้าไปในห้องแชทห้องเดิมอีก ก็ยังเห็นชื่อเขาอยู่ในนั้นอยู่ ก็เลยทักแชทไปว่า เออ เธอ ตอนนี้ฉันเป็นโสดแล้วนะ เธอสนใจจะคบฉันดูไหมอะไรเงี้ย แป๊บเดียวคุณพอทิกก็ตอบมาทันทีเลย หลังจากนั้นมาก็คบกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องเล่าสั้นๆนะคะ ว่ามาอยู่สวีเดนได้ยังไงเนาะ อันนี้เริ่มเปื่อย มาอยู่สวีเดน ชีวิตเริ่มจะมีแก่นสารก็ตอน ช่วงหลังๆมานี่แหละค่ะ ตั้งแต่มีลูก ลูกเริ่มโตเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องเป็นแบบอย่าง อยากจะสร้างรากฐานที่ดีให้กับลูก ถึงเริ่ม ถึงเริ่ม เอ่อ เริ่มที่จะ เป็นคนที่ มีความอดทนมากขึ้น ทำอะไรจริงจังมากขึ้น เมื่อก่อนไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ก็คือขาส้มนะคะ ได้เท่านี้นะ นี่ แล้วก็ให้เขากระจายนะ จะได้ระบายอากาศ เผื่อพรุ่งนี้ได้ขายนะคะ เขาก็จะได้ยังสด ยังสวยอยู่นะ นี่ค่ะ ขาส้ม ต่อมาดำค่ะ ดำ เราก็จะเททีละนิดเหมือนกัน เทมาตัดนะคะ อันนี้มีทั้งดำและขาส้มค่ะ เอาดำมาก่อนแล้วกัน ตัดแต่ขานะคะ ดำทำความสะอาดง่ายกว่าเหลืองตรงที่ว่ามันไม่ต้องมาใช้แปรงปัดค่ะ ก็คือตัดอย่างเดียว ตัดแล้วก็หยิบหยิบขยะออกถ้ามันมีขยะใหญ่เผื่อพรุ่งนี้ได้ขายเนาะ คือทำให้มันสะอาดพร้อมที่จะขายได้นะคะ เผื่อจะได้ขายพรุ่งนี้ เอ๊ะ มีขาส้มด้วย เดี๋ยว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  แบบนี้ก็เอาขาส้มมาใส่ในตะกร้าก่อนละกัน เอ๊ะ เอาไงดี เอาไงดี เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ กำลังคิดอยู่ นี่ค่ะ น้ำเงินส้ม แดง ดำ อ่ะ อย่าโยนผิดที่นะ อย่าโยนผิดตะกร้าเด้อ ตั้งแต่ลูกเริ่มโตนี่แหละค่ะ ถึง ถึงเริ่มรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบ เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดี อยากมีรากฐานที่ดีให้กับลูก ก็เลยมาเริ่มแอคทีฟตัวเองนะคะ ทั้งในเรื่องงาน ในเรื่อง อ่า อุปนิสัยใจคอว่าเราต้องมีความอดทนเนาะ มีความอดทน บางทีเบื่องานอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ต้องอดทน คิดถึง คิดถึงลูกเนาะ ต้องอดทน อยู่กับคุณพ่อทิกนี่ มันทำให้ เอ่อ ความเป็น ความเป็นคนในด้านบวกของหมวงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือคุณพ่อทิกเขาให้ พอคุณพ่อทิกเขาเป็นคนรักอิสระ ก็ไม่ชอบมาก้าวก่ายเรื่องของเรา มันก็เลยทำให้เราเรียนรู้ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วก็สุดท้ายเราก็ซึมซับไปเรื่อยๆ จนชิน ชินกับการตัดสินใจชีวิตตัวเองด้วยตัวเองค่ะ ก็เลย เอ่อ ก็เลยมีความรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราอยากจะทดลองทำนู่นทำนี่ อยากจะลองเปลี่ยนงาน อยากจะเรียนสายอาชีพนู่นนั่นนี่ เขาก็สนับสนุน ไม่ ไม่ ไม่ขัดไม่ห้ามอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรามีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ได้ทดลอง ได้ลองทำ จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ นี่ก็คร่าวๆค่ะชีวิต ตั้งแต่ก่อนมาเมืองไทยกับไอ้ก่อนมาสวีเดนนะคะ ก็ อินเทอร์เน็ตเนาะ ถ้าไม่ใช่เพราะอินเทอร์เน็ตก็คงจะไม่ได้มา หมดเรื่องคุยแล้ว เดี๋ยวขอตัดเงียบๆไปสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวนึกอะไรขึ้นได้ก็อาจจะโพ่งออกมาอีกคุยอีก ถ้านึกอะไรไม่ได้ก็จะตัดไปเรื่อยๆเนาะ เห็ดดำวันนี้สวยมาก เห็ดดำเนี่ยมันมีชื่อว่าทรัตคันตาเรลนะคะ ทรัตแปลว่ากรวยนะคะ คือเพื่อนๆอาจจะบางท่านอาจจะหมั่นไส้นะว่าทำไมหมวงชอบพูดชื่อเห็ดเป็นภาษาสวีเดน เพราะว่าส่วนตัวเป็นคน ชอบ คือชอบคิดไง คิด เวลาเราหาข้อมูลเห็ดอะ เราก็จะเจอชื่อเห็ดใช่ไหม เป็นภาษาสวีเดน เพราะว่าเราอยู่เก็บเห็ดสวีเดน เราก็ต้องหาข้อมูลเห็ดสวีเดนไง พอเจอชื่อเราก็ มานั่งคิดอะ เอ๊ะ ทำไมเห็ดตัวนี้มันถึงชื่อเนี่ย ชื่อนั้นชื่อนี้ แล้วก็ไปหาความหมาย อ๋อ ทรัตมันแปลว่ากรวย แล้วเราก็มาดูเห็ด เออ หน้าตาเราก็พยายามคิดทำไมเห็ดตัวนี้มันถึงชื่อกรวย ก็มาดูมาเปรียบเทียบชื่อกับหน้าตาเห็ด ก็เจอความสัมพันธ์ ความสอดคล้องกันไง ระหว่างชื่อกับหน้าตาเห็ด เนี่ยมันมีรูตรงกลางหมวกเนี่ยเหมือนกรวยเนี่ย ก็เลย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาจากนี่แหละ ชื่อของมันน่าจะมาจากหน้าตาเห็ดนี่แหละ ที่รูปร่างคล้ายกรวยนะคะ เห็ดขาส้มนี่อีก ชื่อภาษาสวีเดนของมันก็คือ Rödgul trumpet Rödgul ก็คือสีส้มหรือสีโอรสนะคะ หรือสีสไตล์ทองแดง สีสไตล์นี่แหละออกแนวส้มนี่แหละ ก็มาดู อะไรทำอะไรเป็นตัวทำให้เขาตั้งชื่อคนสวีเดนตั้งชื่อเห็ดว่า Rödgul trumpet อ๋อ ลักษณะสีละอันดับแรกๆเนี่ยสีมันละสีส้มสีส้มเนี่ยออกส้มๆเนี่ยโอรสส้มเนี่ย แล้วก็อันดับที่สองก็คือทรุมเพียดเนี่ย มันแปลว่าแตรค่ะ หมวกของมันอะแผ่ออกมาเหมือนแตรนะคะ อันนี้ก็คือว่า ตัวเองเนี่ยหาคำตอบให้ตัวเองไง เพราะว่าในแหล่งข้อมูลมันไม่มีบอกไงว่าทำไมเห็ดตัวนี้มันถึงชื่อนี้อย่างเงี้ย เราก็พยายามหาความสอดคล้องระหว่างชื่อเห็ดกับตัวเห็ด ด้วยการดูในสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ เห็ดดำเป็นเห็ดที่คนสวีเดนนิยมซื้อขายกันนะคะ มากพอกับเห็ดเหลืองนะ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเห็ดที่สามารถล้นตลาดได้ ถ้าปีไหนมันเยอะจริงๆนะคะ มันมีความเสี่ยงที่ว่าเขาจะ หยุดรับซื้อหรือว่าราคามันจะตกฮวบ นะคะ มีความเสี่ยงสูงค่อนข้างสูงถ้าปีไหนเห็ดดำเยอะ แต่เห็ดเหลืองเนี่ยตกแค่ไหนก็ก็ไม่ก็ก็ก็ไม่ได้ตกเกินกว่าที่จะไม่อยากจะขายนะคะ ตกแค่ไหนก็ขายได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ เห็ดเหลืองมันไม่ได้มีเกลือดเกลื่อนกลาด <laughs> กาดเกลื่อนดาดเดือนเหมือนเห็ดดำเนาะ มันก็เลยมันก็เลยตกได้ไม่มากค่ะราคา ตกพองาม วันนี้วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสนะคะ เออ มีเพื่อนๆถามว่าไม่ปวดเอวไม่ปวดขาเหรอยืนนาน มันเออ ปวดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เรื่องของเรื่องก็คือ หมวงมีอีกปัญหาหนึ่งค่ะที่ทำให้มีความรู้สึกว่าอยากจะยืนด้วย เพราะว่า ปวดแถวสะโพกนะคะ ก็คือปวดเหมือนกับ เอ่อ ปวดตามเอ็นตามเส้นอะไรอย่างเงี้ย มันปวดอะ ปวด ยิ่งนั่งมันยิ่งปวดค่ะ ก็เลย ก็เลยยืน ก็เลยสามารถยืนได้นะคะ เพราะว่า ปกติเวลาอยู่ในบ้านไม่ทำอะไรก็จะนั่งอย่างเงี้ยค่ะ นั่ง เอ่อ นั่งอยู่หน้าจอ เล่นโทรศัพท์ก็นั่ง <laughs> คือมีเวลานั่งเนี่ยเยอะมาก เวลา ที่ยืนก็คือเวลาที่เก็บเห็ดทำความสะอาดเห็ดนี่แหละที่ยืน นอกนั้นก็จะนั่งตลอด ก็เลย ก็เลยสามารถยืนนานๆได้นะคะ เวลาตัดเห็ดแบบนี้นะคะ เพราะว่าปกตินั่งเยอะค่ะ แล้วก็ ปวด ปวดสะโพก ปวดก้น ขวา เออ ขวาเนาะ ปวด ปวดตลอดเวลานะคะ เป็นคนขี้เกียจยืดเส้นยืดสาย ถ้าขยันก็คงจะไม่ปวดขนาดนี้ ปวดแล้วไม่ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ชอบนั่ง นั่งแช่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ มันเลยยิ่งปวดค่ะ แต่ว่าบางทีนะ ปวดจน นอนไม่หลับก็จะตื่นมายืดเส้นยืดสายกลางดึก ก็มีตื่น เอ่อ ยืดเส้นยืดสายเสร็จมันก็หายปวดเลยค่ะ มันหายจริงๆ ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ พี่น้องที่อยู่วัยเนี้ยมีอาการปวดแบบเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่นี่ปวดแบบ ปวดมาเป็นปีแล้วล่ะ เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจยืดเส้นยืดสาย ขี้เกียจออกกำลังกาย การเก็บเห็ดก็เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้รู้สึกว่าเออออกไปเดินออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกาย ถ้าไม่ใช่เพราะไปเก็บเห็ดก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากออกไปเดิน อยากจะมี อยากจะมีนิสัยชอบออกกำลังกาย แต่ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะชอบออกกำลังกาย มัน สร้างวินัยตรงนั้นไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงให้ตัวเองชอบ เพราะว่ามันไม่เคยทำ ไม่เคยทำ ไม่เคยชอบไง แต่อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ แต่ขี้เกียจออกกำลังกาย ขาส้มเปราะมากค่ะ ตอนนี้เขาโตเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้ยังมีป่าขาส้มอีกหลายจุดนะคะ ที่ยังไม่ได้ไปเก็บ ปีนี้คงจะเก็บไม่ทันค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันโตเต็มที่แล้ว แล้วก็อากาศก็หนาวมาก แล้วก็ ติดเรียนด้วยงานด้วย ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกไปเก็บ เดี๋ยวเห็ดมันจะเน่าซะก่อน แต่ก็จะพยายามนะ จะพยายามเน้นเก็บเห็ดขาส้ม แต่ว่าเนื่องจากว่าเห็ดดำเนี่ยมันมีทุกที่เลย ไปเก็บส้มก็เจอเห็ดดำดักหน้าดักหลัง ก็จำเป็นต้องเก็บอีกเพราะมันสวย เนี่ยอย่างวันเนี้ยตั้งใจไปเก็บส้มอะได้ดำมาเนี่ย ได้ดำมาอย่างสวยเลย เกือบโยนผิด เกือบค่ะเกือบ เศษเห็ดเราก็เนี่ยทิ้งแถวนี้แหละ หลุมปุ๋ยหมัก ทิ้งสนามหญ้า ทิ้งหลุมปุ๋ยหมักแถวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแมลงมันก็มากิน เดี๋ยวค่ำๆพอมืดปุ๊บทากมันก็มากินค่ะ ทากเขาชอบกินเห็ด โอ้ยดูความใหญ่ ดูความใหญ่ซะก่อน ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ ขาส้มดอกนี้ ที่ตัดเยอะเพราะว่า ถึงมันจะไม่มีดินแต่มันมีหญ้าค่ะ หญ้าติดขึ้นมาสูง ก็เลยต้องตัดออกเยอะนะคะ โยนผิดมั่งหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ไม่ทำกับข้าวเย็นนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานทำเนื้อตุ๋นไว้ ไปเยอะเลย มีพี่น้องขอมานะคะ ให้ทำเนื้อตุ๋นให้ดูเนาะ พอดีหมอมีวิดีโอเก่าอยู่คลิปนึงนะคะ ที่ทำเนื้อตุ๋น อาจจะการถ่ายทำก็อาจจะไม่ดีนะคะ แต่ว่า มันสามารถใช้ได้ค่ะ ก็คือสามารถดูแล้วก็เป็นแนวทางในการทำเนื้อตุ๋นสูตรที่ทำกินเมื่อวานนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายทำวิธีการทำ เพราะว่าเหนื่อยมาก เออ ก็ เดี๋ยวหมวงจะวางลิงก์ไว้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่สวีเดน หรือว่าเพื่อนเพื่อนๆที่ต้องการทำเนื้อตุ๋นนะคะ สไตล์นี้ก็สามารถคลิกเข้าไป ดูแนวทางในลิงก์ได้เลยนะคะ ในส่วนของการทำอาหารนี่หมวงจะเป็นคนไม่ ไม่ชั่งไม่ตวงไม่วัดนะคะ อาศัยความรู้สึกกะด้วยสายตาและความรู้สึกค่ะ แล้วก็อาศัยการชิมเอา เพราะว่าถ้าตามสูตรแล้วรู้สึกว่ามันตามยากค่ะ ตามสูตรเดี๋ยวมันก็จะขาดนั่นขาดนี่มันขี้เกียจ ขี้เกียจมามาหาของหาวัตถุดิบ แล้วก็ขี้เกียจวัดขี้เกียจตวง แต่ถ้าเป็นขนมนี่ก็จะตามสูตรค่ะ เป๊ะเลย เพราะว่า ขนมนี่จากประสบการณ์ถ้าไม่ตามสูตรมันก็จะกินไม่ได้ค่ะ ที่มันควรจะฟูมันก็ไม่ฟู ที่มันควรจะนุ่มมันก็แข็ง ควรจะ อะไรอย่างเงี้ย เออโอ้ยเอาตายแล้ว ขนมนี่ตามสูตร แต่ว่ากับข้าวอาหารนะคะ ไม่ไม่ ไม่ตามสูตรนะคะ ก็คือเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอการทำอาหารของหมวงก็ ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ มันไม่มีการตวงชั่งวัดนะคะ เพราะว่ามันยากค่ะ หมวงคิดว่าการทำคลิปอาหารที่สมบูรณ์แบบเหมือนช่องที่ทำอาหารจริงๆน่ะ มันยาก เราไม่ถนัดค่ะ เรื่องของเรื่อง แต่ว่า ไหนๆก็ทำกินอยู่แล้วก็เออทำเป็นคลิปวิดีโอออกมา เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจที่จะนำไปเป็นแนวทางในการทำอาหารเนาะ เสร็จแล้วค่ะ สรุปผลงานค่ะ ดำลังแดง ขาส้มลังน้ำเงิน ขาส้มนำค่ะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ จบคลิปด้วยนี่ค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สีส้ม สีเหลือง สีชมพู แล้วก็ ผลไม้แดงๆ อันนี้เออจำชื่อไม่ได้กินได้นะคะ เปรี้ยวค่ะ